สวัสดีค่ะ ถ้าใครได้ตามข่าวชายแดนไทยกัมพูชาช่วงปลายเดือนมกราคมที่ผ่านมา ก็น่าจะรู้สึก งงๆกันหน่อยนะคะ
งงๆ นี่คือยังไงครับ
คือด้านหนึ่งเนี่ยเราเห็นข่าวว่านักการทูตกำลังคุยกันพยายามเจรจากันอยู่
อืม
แต่พอหันไปดูข่าวในพื้นที่ชายแดนจริง ๆ กลับมีแต่เรื่องความตึงเครียด ทหารตรึงกำลังกันอยู่ มีข่าวลือว่าจะปะทะกันรอบ3ออกมาเรื่อยๆเลยค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือภาพมันดูย้อนแย้งกันมาก
ใช่ค่ะ สรุปแล้วสถานการณ์มันเป็นยังไงกันแน่ วันนี้เราเลยอยากจะมาชวนคุยกันให้ลึกขึ้นอีกหน่อยค่ะ เราจะลองเอาข้อมูลหลาย ๆ ส่วนมาประติดประต่อกันดู ทั้งจากฝั่งรัฐบาล นักการทูต ฝั่งทหาร แล้วก็ ตัวเลขเศรษฐกิจที่น่าตกใจมาก ไปจนถึงปมปัญหาใหญ่ที่อยู่เบื้องหลังทั้งหมดนี้ด้วยค่ะ
ใช่เลยครับ เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือการพยายามคลี่คลายความย้อนแย้งที่ว่านี่แหละครับ เราจะมาเจาะลึกกันว่า อะไรคือสิ่งที่เกิดขึ้นบนฉากหน้า และอะไรคือเดิมพันที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังจริง ๆ เพื่อให้เห็นภาพรวมที่ชัดเจนขึ้น ว่าจริง ๆ แล้ว ความสัมพันธ์ไทยกัมพูชาณจุดนี้กำลังเดินไปทางไหนกันแน่
เยี่ยมเลยค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันที่ภาพบนโต๊ะเจรจาก่อนเลยดีกว่า ล่าสุดมีการประชุมคณะกรรมการชายแดนส่วนภูมิภาคหรือ RBC ซึ่งผลที่ออกมาก็คือ จบแบบที่ยังไม่มีการลงนามข้อตกลงร่วมกัน
อือหือ
ว่ากันตามตรงนะคะ คนนอกมองเข้าไปก็อาจจะรู้สึกว่า อ้าว ล้มเหลวหรือเปล่าเนี่ย
เป็นมุมมองที่เข้าใจได้เลยครับ แต่ถ้าเราไปฟังจากฝั่งกระทรวงการต่างประเทศ โดยเฉพาะท่านรัฐมนตรีสีหศักดิ์พวงเกตแก้ว ท่านกลับมองอีกมุมหนึ่งเลย
มองต่างยังไงคะ
ท่านย้ำชัดเจนมากครับว่า นี่ไม่ใช่ความล้มเหลว แต่การที่ทั้งสองฝ่ายยังยอมนั่งคุยกันต่อ ยังมีช่องทางให้สื่อสารกันอยู่เนี่ยแหละ คือความคืบหน้าที่สำคัญที่สุดแล้ว เพราะทางเลือกที่เลวร้ายกว่าการเจรจาที่ไม่คืบหน้า ก็คือการหันไปใช้กำลัง ซึ่งมีแต่จะสร้างความสูญเสียครับ
แต่การบอกว่าอย่างน้อยก็ยังดีกว่าการปะทะนี่ มันเหมือนกับการตั้งมาตรฐานความสำเร็จไว้ต่ำไปหน่อยไหมคะ เหมือนกับแค่ไม่ให้สถานการณ์เลวร้ายลงก็ถือว่าสำเร็จแล้ว
เป็นคำถามที่ดีมากครับ ซึ่งคำตอบมันซ่อนอยู่ในรายละเอียดที่ท่านสีหศักดิ์เน้นย้ำเป็นพิเศษ
รายละเอียดอะไรล่ะคะ
นั่นคือเรื่องการสร้างความไว้เนื้อเชื่อใจ และการระมัดระวังการใช้ถ้อยคำไม่ให้ถูกตีความว่าเป็นการแทรกแซงกิจการภายในซึ่งกันและกัน ตรงนี้สะท้อนว่ารากของปัญหามันลึกกว่าแค่การตกลงเรื่องเขตแดน แต่มันคือเรื่องของความรู้สึกหวาดระแวงซึ่งกันและกันครับ
อ๋อ
ดังนั้นการที่ยังคุยกันได้ จึงเป็นการค่อยๆ ซ่อมแซมความไว้วางใจที่เปราะบางนี้ไปทีละนิด ซึ่งอาจจะสำคัญกว่าการรีบมีข้อตกลงบนกระดาษเสียอีก
เข้าใจแล้วค่ะ คือตอนนี้ step แรกที่สำคัญที่สุด คือการลดดีกรีความไม่ไว้ใจกันลงก่อน ซึ่งเรื่องนี้ก็คงไม่ได้จำกัดอยู่แค่ไทยกับกัมพูชาสองประเทศใช่ไหมคะ เหมือนจะเห็นข่าวว่าท่านรัฐมนตรีเอาเรื่องนี้ไปคุยในเวทีอาเซียนด้วย
ถูกต้องครับ ประเด็นนี้ถูกหยิบยกไปหารือในที่ประชุมรัฐมนตรีต่างประเทศอาเซียนอย่างไม่เป็นทางการด้วย ซึ่งประเทศสมาชิกอื่น ๆ ก็แสดงความห่วงใย แล้วก็อยากเห็นสถานการณ์คลี่คลายโดยเร็ว เพราะความขัดแย้งระหว่างสมาชิกสองประเทศ มันสั่นคลอนเสถียรภาพของทั้งภูมิภาคได้เลย
เหมือนเป็นการดึงคนกลางเข้ามาช่วยรับรู้ด้วย
ใช่ครับ การดึงอาเซียนเข้ามามีส่วนร่วม รับรู้ ก็เหมือนเป็นการสร้างแรงกดดันทางอ้อม ให้ทั้งสองฝ่ายต้องใช้ความอดทนอดกลั้นมากขึ้นด้วย
แล้วอีกอย่างที่ดิฉันว่าน่าสนใจมากคือแผนที่กระทรวงการต่างประเทศจะลงพื้นที่ชายแดน เพื่อไปฟังเสียงประชาชนจริง ๆ อันนี้ดูเป็นการปรับแนวทางการทูตให้ติดดินมากขึ้นนะคะ
สำคัญมากเลยครับ เพราะสุดท้ายแล้วคนที่ได้รับผลกระทบโดยตรงที่สุด ก็คือประชาชนในพื้นที่
จริงค่ะ
การตัดสินใจเชิงนโยบายที่มาจากส่วนกลางอย่างเดียว อาจจะไม่ตอบโจทย์ความต้องการหรือความรู้สึกของพวกเขาจริง ๆ การลงไปรับฟังจึงเป็นเหมือนการสร้างสะพานเชื่อมระหว่างนโยบายกับความเป็นจริง ซึ่งจะทำให้การแก้ปัญหามันยั่งยืนขึ้น
ซึ่งความไว้วางใจที่เราคุยกันบนโต๊ะเจรจานี่แหละค่ะ ที่ดูจะสวนทางกับสิ่งที่เกิดขึ้นจริงในพื้นที่ชายแดนอย่างสิ้นเชิง
ครับ
เพราะในขณะที่นักการทูตกำลังพูดเรื่องการสร้างความเชื่อใจ ทหารในสนามก็ยังคงต้องเฝ้าระวังกันเข้มข้น มีข่าวลือเรื่องการปะทะออกมาตลอดเวลา จนท่านนายกอนุทินชาญวีรกูลต้องออกมาเบรกข่าวลือด้วยตัวเองเลย
ใช่ครับ แล้วท่าทีของท่านนายกก็สะท้อนความซับซ้อนของสถานการณ์ได้ดีมาก ด้านหนึ่งท่านพยายามลดความตึงเครียด
ค่ะ
บอกว่าการที่กัมพูชาขุดคูเล็ดหรือคูสนามเพลาะ มันเป็นแค่ยุทธวิธีป้องกันประเทศของเขา ไม่ได้มีสัญญาณว่าจะเกิดความรุนแรง แต่ในขณะเดียวกันท่านก็พูดคำสำคัญออกมาว่า เราไม่ประมาท
อืม
และกองทัพก็ยังเฝ้าระวังสูงสุดอยู่ตลอดเวลา มันคือการส่งสารสองทางไปพร้อมๆกัน คือพยายามปรามไม่ให้เกิดความตื่นตระหนก แต่ก็ยืนยันว่าเราพร้อมรับมือทุกสถานการณ์
พอมาฟังจากฝั่งทหารโดยตรงอย่างโฆษกกองทัพบกพลตรีวินไทยสุวารีก็มีอีกมุมมองหนึ่งที่น่าสนใจนะคะ
ครับ เป็นยังไงครับ
ท่านมองว่าการขุดคูของกัมพูชาอาจจะเป็นแค่การสร้างภาพในประเทศด้วยซ้ำ คือเป็นการสื่อสารกับประชาชนของเขาเองว่ากองทัพไม่ได้นิ่งเฉยนะ ยังทำงานอยู่
อ๋อ เป็นการสื่อสารกันภายใน
ใช่ค่ะ แต่ถึงจะมองแบบนั้นก็ยังย้ำเหมือนกันว่า ถ้ามีการเคลื่อนไหวที่เกินขอบเขตที่ตกลงกันไว้ ก็ต้องคุยกันทันที
สิ่งที่มายืนยันว่ามันอาจจะไม่ใช่แค่การสร้างภาพและสถานการณ์มันตึงเครียดจริง ๆ ก็คือข้อมูลจากรายงานของสนค หรือสำนักงานนโยบายและยุทธศาสตร์การค้า
ค่ะ
คือเขาติดตามสถานการณ์มาตลอด ในรายงานระบุชัดเจนว่าช่วงปลายปี 2568 ที่ผ่านมา ยังตรวจพบความเคลื่อนไหวของฝ่ายกัมพูชาอยู่ตลอด ทั้งการใช้โดรนบินสำรวจ การปรับปรุงที่พักของทหาร
โห ยังมีอยู่ตลอดเลย
ครับ คือมันเห็นชัดว่าทั้งสองฝ่ายยังคงวางกำลังและจับตาดูกันแบบไม่วางตาเลย บรรยากาศมันไม่ได้ผ่อนคลายลงเลยแม้แต่น้อย
ฟังแล้วก็น่ากังวลนะคะ แล้วเหมือนกับเพื่อตอกย้ำถึงราคาที่ต้องจ่ายของความขัดแย้ง ในวันที่ 3 กุมภาพันธ์นี้ ก็จะมีการจัดพิธีสดุดีวีรชน 46 นายที่เคยเสียชีวิตจากการปฏิบัติหน้าที่ตามแนวชายแดนด้วย
ครับ
พอมีข่าวแบบนี้ออกมาในช่วงเวลาแบบนี้พอดี มันยิ่งทำให้เรารู้สึกว่าสันติภาพมันเปราะบางจริงๆ
ถูกต้องครับ การจัดพิธีนี้มันมีความหมายมากกว่าแค่การรำลึกถึงผู้เสียสละ มันคือการส่งสารที่ทรงพลังไปยังทุกฝ่าย ว่าผลลัพธ์สุดท้ายของความขัดแย้งมันคือความสูญเสียชีวิตคนจริง
ไม่ใช่แค่ตัวเลขในข่าว
ๆ ไม่ใช่แค่ตัวเลขหรือข่าวบนหน้าหนังสือพิมพ์เลยครับ มันคือการเตือนสติว่าเราไม่อยากให้ประวัติศาสตร์ต้องซ้ำรอยอีก
แล้วมันก็เป็นราคาที่คนตัวเล็กๆในพื้นที่ต้องจ่ายก่อนใครเพื่อนเลย ซึ่งมันพาเรามาสู่ผลกระทบอีกด้านที่เห็นเป็นตัวเลขชัดๆ จับต้องได้เลยก็คือเรื่องปากท้องเรื่องเศรษฐกิจเนี่ยแหละค่ะ
ครับ
โดยเฉพาะการค้าชายแดนที่ตอนนี้ได้รับผลกระทบหนักมาก มีข้อมูลจากมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยที่น่าตกใจทีเดียวค่ะ
น่าตกใจจริง ๆ ครับ ผลสำรวจดัชนีความเชื่อมั่นของผู้ประกอบการค้าชายแดนฝั่งกัมพูชา ดิ่งลงไปอยู่ในระดับต่ำสุดในทุกมิติเลย ทั้งระยะสั้นกลางยาว
ต่ำสุดเลยเหรอคะ
ครับ แต่ตัวเลขที่ช็อกที่สุดคือการประเมินมูลค่าความเสียหายทางการค้าที่หายไปจากความตึงเครียดครั้งนี้ เขาประเมินไว้สูงถึงวันละ 500 ล้านบาท
วันละ 500 ล้าน เดี๋ยวสิคะ นั่นมันตัวเลขที่มหาศาลมากเลยนะ
มหาศาลครับ
ต้องนึกภาพตามนะคะว่าแค่เรานั่งคุยกันอยู่นี่อาจจะสัก 15-20 นาที มูลค่าการค้าชายแดนก็หายไปแล้วหลายล้านบาท มันคือต้นทุนที่เกิดขึ้นจริงทุกชั่วโมงทุกนาทีเลย แบบนี้คนที่ทำมาค้าขายอยู่ตรงนั้นจะอยู่กันยังไงคะ
นั่นคือคำถามสำคัญเลยครับ และมันไม่ได้กระทบแค่พ่อค้าแม่ค้ารายย่อยนะ มันลามไปถึงนักลงทุนรายใหญ่ของไทย ที่เข้าไปลงทุนในกัมพูชา ซึ่งข้อมูลระบุว่ามีมูลค่าการลงทุนโดยตรงสะสมอยู่กว่า 150,000 ล้านบาท
150,000 ล้าน
ครับ ตอนนี้นักลงทุนกลุ่มนี้อยู่ในภาวะสุญญากาศเลยครับ คือลังเลอย่างหนักว่าไปต่อหรือพอแค่นี้ เพราะความไม่แน่นอนทางการเมืองมันสูงเกินกว่าจะประเมินความเสี่ยงได้
ในสถานการณ์ที่ดูเหมือนจะมืดแปดด้านแบบนี้ มีใครเสนอทางออกที่แตกต่างออกไปบ้างไหมคะ
มีครับ มีมุมมองจากนักวิชาการอย่างอาจารย์ธนเชษฐ์วิสัยจร ที่เสนอแนวทางที่น่าสนใจมาก
ค่ะ
ท่านมองว่าในเมื่อการคุยเรื่องเขตแดนมันอ่อนไหว และเป็นปมที่แก้ได้ยาก ทำไมเราไม่ลองเปลี่ยนจุดเริ่มต้นล่ะ
เปลี่ยนจุดเริ่มต้น
แทนที่จะเริ่มจากจุดขัดแย้ง เราไปเริ่มจากจุดที่มีผลประโยชน์ร่วมกันก่อน นั่นก็คือการฟื้นความสัมพันธ์ผ่านการค้าชายแดน และความร่วมมือทางเศรษฐกิจ
อ๋อ คือใช้เรื่องเศรษฐกิจ เรื่องปากท้องของประชาชนเป็นตัวนำเพื่อสร้างบรรยากาศที่ดี ลดความตึงเครียดลงก่อน แล้วค่อยกลับไปคุยเรื่องยากๆทีหลัง อย่างนั้นเหรอคะ
ใช่เลยครับ หลักการคือเมื่อเศรษฐกิจมันเดินหน้าได้ ประชาชนทั้งสองฝั่งชายแดน มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น มันจะเกิดแรงผลักดันจากข้างล่างขึ้นไปเอง ให้รัฐบาลของทั้งสองฝ่าย ต้องหันหน้ามาประนีประนอมกัน เพื่อรักษาสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการทำมาหากินของประชาชน เป็นการเอาผลประโยชน์ร่วมกัน มาเป็นตัวเชื่อมความสัมพันธ์ที่กำลังเปราะบาง
ซึ่งมันก็วนกลับไปที่คำว่าการสร้างความไว้เนื้อเชื่อใจที่เราคุยกันตอนแรกเลยนะคะ
ถูกต้องเลยครับ
จากปัญหาที่ชายแดนบนบกที่เราคุยกันมาทั้งหมดนี้ ดิฉันอยากจะชวนมองภาพที่ใหญ่ขึ้นไปอีกค่ะ เพราะมันมีอีกหนึ่งปมขัดแย้งที่เปรียบเสมือนช้างตัวใหญ่ในห้องที่ค้างคาระหว่างไทยกับกัมพูชามานานหลายสิบปี
ครับ
นั่นก็คือพื้นที่อ้างสิทธิทับซ้อนทางทะเลหรือ OCA
ใช่ครับ พื้นที่ OCA หรือ Overlapping Claims Area ในอ่าวไทยนี่คือเดิมพันที่ใหญ่มาก มีความสำคัญอย่างยิ่งยวด โดยเฉพาะในฐานะแหล่งพลังงานที่คาดกันว่ามีก๊าซธรรมชาติและปิโตรเลียมสำรองอยู่มหาศาล
มหาศาลเลยเหรอคะ
ครับ ถ้าเราสามารถนำทรัพยากรตรงนี้ขึ้นมาใช้ประโยชน์ร่วมกันได้ มันจะเป็นแหล่งพลังงานต้นทุนต่ำที่อยู่ใกล้บ้านเรานิดเดียว ซึ่งจะส่งผลโดยตรงต่อการลดค่าครองชีพ โดยเฉพาะค่าไฟฟ้า ให้กับคนทั้งประเทศได้อย่างมีนัยสำคัญเลย
ฟังดูเหมือนเป็นขุมทรัพย์กลางทะเลเลยนะคะ ถ้ามันดีขนาดนั้น ทำไมการเจรจาถึงคาราคาซังมาเป็น10 ปีล่ะคะ อุปสรรคที่แท้จริงมันคืออะไรกันแน่
อุปสรรคสำคัญมันอยู่ในเอกสารฉบับหนึ่งครับ คือบันทึกความเข้าใจหรือ MOU ที่เราทำไว้กับกัมพูชาเมื่อปี 2544
อ๋อ MOU ปี 44
ครับ ซึ่ง MOU ฉบับนี้มันไปผูกการเจรจาสองเรื่องที่ยากง่ายไม่เท่ากันไว้ด้วยกัน เรื่องแรกคือการแบ่งเขตแดนทางทะเล ซึ่งเป็นเรื่องของอธิปไตยที่ละเอียดอ่อนและซับซ้อนมาก กับเรื่องที่สองคือการพัฒนาร่วมกัน เพื่อเอาทรัพยากรขึ้นมาใช้ พอผูกสองเรื่องนี้เข้าด้วยกัน มันเลยกลายเป็นว่าตราบใดที่ยังตกลงเรื่องเส้นเขตแดนไม่ได้ การเจรจาเพื่อพัฒนาแหล่งพลังงานก็เดินหน้าไม่ได้ไปด้วย มันก็เลยติดล็อกอยู่แบบนี้มา 20 กว่าปีครับ
ฟังดูเหมือนเป็นปมที่แก้ไม่ตกเลยนะคะ แล้วตอนนี้มีแนวทางใหม่ๆ บ้างไหมคะ
มีครับ รัฐบาลชุดปัจจุบันทั้งฝั่งของคุณพิรพันธ์สาลีรัฐพิภาค และคุณพิชัยนาริพัฒพันธ์กำลังผลักดันแนวคิดใหม่นี้อย่างจริงจัง
แนวคิดอะไรคะ
คือเสนอให้แยกการเจรจาสองเรื่องนี้ออกจากกันไปเลย พักเรื่องการแบ่งเขตแดนที่มันคุยกันไม่จบเอาไว้ก่อน แล้วมาเดินหน้าเจรจาเรื่องการพัฒนาทรัพยากรในพื้นที่ร่วมกันให้เกิดขึ้นจริงโดยเร็วที่สุด
ซึ่งโมเดลแบบนี้เราก็เคยทำสำเร็จมาแล้วกับมาเลเซียในพื้นที่ JDA หรือพื้นที่พัฒนาร่วมไทยมาเลเซียใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แต่บริบทกับกัมพูชามันต่างกันไหมคะ ความไม่ไว้ใจกันทางการเมืองระหว่างเรากับกัมพูชาดูเหมือนจะหยั่งรากลึกกว่ากรณีของมาเลเซีย การจะยกโมเดลนี้มาใช้เลยมันจะง่ายขนาดนั้นจริงหรือคะ
เป็นประเด็นที่เฉียบคมมากครับ แน่นอนว่ามันไม่ง่ายขนาดนั้น ความสัมพันธ์และประวัติศาสตร์กับกัมพูชามีความซับซ้อนมากกว่า แต่หลักการพื้นฐานมันยังคงใช้ได้ คือการเปลี่ยนจากเกมที่ต้องมีคนแพ้คนชนะในเรื่องเขตแดน มาเป็นเกมที่ชนะด้วยกันทั้งคู่ ในเรื่องการแบ่งปันผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจ
Win-win situation
ครับ มันไม่ใช่ยาวิเศษที่จะแก้ปัญหาทุกอย่างได้ทันที แต่เป็นแนวทางเชิงปฏิบัติที่อาจจะช่วยปลดล็อกสถานการณ์ที่ติดตายมานานได้ ประเด็น OCA นี้จึงเป็นทั้งความหวังครั้งใหญ่ในการสร้างความมั่นคงทางพลังงาน และในขณะเดียวกันก็เป็นอีกหนึ่งปมขัดแย้งที่สะท้อนความซับซ้อนในความสัมพันธ์ของทั้งสองประเทศได้เป็นอย่างดี
ฟังทั้งหมดมาแล้วดิฉันว่าภาพมันชัดขึ้นเยอะเลยนะคะ คือสถานการณ์ไทยกัมพูชาตอนนี้มันเหมือนมีรถไฟหลายขบวนวิ่งขนานกันไปบนรางที่ต่างกัน
ครับ
ขบวนหนึ่งคือการทูตที่พยายามวิ่งไปข้างหน้าอย่างช้าๆ เพื่อรักษาช่องทางการสื่อสารเอาไว้ อีกขบวนคือการทหารที่จอดนิ่ง ตรึงกำลังคุมเชิงกันอยู่
อือฮึ
แล้วก็มีขบวนเศรษฐกิจที่กำลังวิ่งถอยหลังสร้างความเสียหายมหาศาล และสุดท้ายคือขบวนใหญ่ที่ชื่อ OCA ที่จอดรออยู่ที่สถานีมา 20 กว่าปี รอสัญญาณว่าจะได้ออกเดินทางเมื่อไหร่
เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพชัดมากครับ ซึ่งมันก็นำเรามาสู่คำถามสุดท้ายที่อยากจะทิ้งไว้ให้ผู้ฟังได้ลองขบคิดกันต่อ
ค่ะ
เมื่อพิจารณาจากเส้นทางที่ขนานกันไปเหล่านี้ ระหว่างความขัดแย้งด้านความมั่นคงที่หยั่งรากลึก กับความพยายามแสวงหาความร่วมมือทางเศรษฐกิจที่ดูจะเป็นทางออก อะไรจะเป็นตัวกำหนดทิศทางความสัมพันธ์ไทยกัมพูชาในอนาคต และมันเป็นไปได้จริง ๆ หรือไม่ ที่ผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจมหาศาล ทั้งจากการค้าชายแดน และโดยเฉพาะอย่างยิ่งจากพื้นที่ทับซ้อนทางทะเล จะมีพลังมากพอที่จะทำให้ทั้งสองฝ่ายยอมก้าวข้ามปมขัดแย้งเรื่องเขตแดน และอธิปไตยที่ฝังรากลึกมาอย่างยาวนานได้ในที่สุด